อย่ากินอย่ากินนี่ถ่ายรูป หาข้างกันก่อน เออ หันเบิ้งกล้องได้ไหม หนึ่งสองสาม โอเค
โอ้ยอยากกินสมองม่วงดิ
มองอยู่ใส่
โอ้ยต้นตัว คือสวงละ
เอาต้นฮอกก็มีเด้เอาไปเอาบันไดมาแม่
เอาจากแบบมาตัว
ไปไปเอาบันไดไปปุ่นปุ่นบันไดอยู่ในเงี้ยนไป
ม่วงแบบยังไงมันไหนอ่ะ
ไปไปเอามาไปไปปีนเอาเฮา เด้อบันไดอยู่ห่างรถปุ่นเอามา เอาสูงสูงเลยเด้อขึ้นมาถึงเด้อ
ว่าไง
เออ กางออกกางออกกางบันไดออก มันจะตกเราให้จับให้ เออ ต้องจับบันไดเด้อ มาจับ เอา ไป ปีนกันไปพุ่น เห็นปะ เออนั่นน่ะ
เนี่ย
เออ
ปื๊ดเผื่อ
อ่าเอาจังหน่อยกินจังหน่อย
สองหน่วยก็พอแล้ว
เอาสองหน่อยเอาลงมาสองหน่อย
เอาหน่วยเดียวกันก็ได้
ฮะ
หน่วยเดียวกันก็ได้
หน่อยเดียวบ่
หน่วยเดียวกันก็ได้
เอาเอาแล้วเอาบันไดมาอย่างเนี่ยต่ำๆเนี่ย
เอาบ่หูอยู่นี่เนาะ
ฮะ
บ่เห็นมันเนาะ
โอ้ยซ้ำนี่แม่ เอายังลงมาดู ลงมาดู ไปยืดดูน่ะ นั่นน่ะ แต่มึงเอามือไปจับบักม่วงมึงดูน่ะ โอ้ยอหย่างวะเชฟแบง ไปตัดเลยสวงๆเลย ออกฟันเปียกออก บ่เอาเด้อมือ ฟันดีๆ ฟันได้ถ้วยนี่
กินน้ำ
เออเออเดี๋ยวหากินน้ำ
กินน้ำ เอาโทรศัพท์ เอากดออกเห็นหนัง ลุงพี่ลุงซื้อบังบ่เนี่ย ลุงซื้อบังบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมายืมบันไดเพิ่นมาก็ได้
ลุงพี่ลุงบังบ่เนี่ย พอดีก็เปิดเห็นไวซื่อๆ
อ่ะ จั่วเลยวะนี่ หนึ่งชิ้นเอาจัดเลย คำใหญ่ๆดูคำใหญ่อยู่สวงๆดู เอา เอาจัดเลยอ่ะนี่ อี
อืมสวงเด้
ซื้อเนี่ย
ที่ควรรู้เสียบ้านเลนตายไหมคะลูกค้าแล้ว
อยากกินอยากกินนี่ถ่ายรูป หาข้างไปก่อน เออ หันเบิ้งกล้องได้ไหม หนึ่งสองสาม โอเค
กินด้วย
โอ้สอง โอ้พี่น้องมาเด้อกินมวนน้ำกันครับ แซ่บบุรุ
ค่ะ
ข้างในกินเยอะหาเลย ช่วงว่าบ่เนี่ย ขับรถมาไม่ไหมอ่ะ บันไดบักม่วงอยู่ต่ำๆแปลบันไดมาขึ้น สมองอีหลีว่ะ บักม่วงอยู่แค่ข้างหัวไปเอาบันไดมาขึ้นเพราะเพื่ออะไร ฮะเพื่ออะไร ฮะ
ไม่อยากยืด
ฮะ
ขี้เกียจยืดตัว
โอ้ยแทนที่จะยื้อเอาแล้วก็แล้ว สมอง
ดูมันหวาน
บอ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 
หวาน